อ๋อกลับมาแล้วหลังจากที่ไม่ได้พากมาแต่ว่าก็ไม่เป็นไรก็กลับมาแล้ว นี่ฉันเอานิ้วจิ้มมันนะโอ้ยฉันทุบแทะ เบสไวร่วมคลิปฮาพากย์นรก
เข้าไป
โอ้ย โอ๊ก ตาย เนี่ยทิ้งขยะกันแล้วพวก เราทิ้งขยะกันเถอะนี่ทิ้งขยะแบบเนี้ย อันนี้คือแบบว่าพวกเศษพลาสติกนะครับ
เต้าบอกโอชีเปล่า
ออก
เต้า โอชีไหม
โอเคพวกเรามาทิ้งขยะกันเถอะ อากาศทิ้งขยะทิ้งขยะตายกันโอ้ยแก้วที่แตกโอ้แตก โอ้ยเลื่อยนี้มันจะเป็นยังไงโอ้ยเลือโอ้ยเดี๋ยวแตก โอ้ยนี่คืออะไรเนี่ยนี่มันไก่ทอดอะไรเนี่ยโอ้ยขอกินสักคำหน่อยได้ไหมพูด โอ้ยนี่ดีกว่าดีกว่าดีกว่าอย่าไปจับฉันอย่าไปจับฉันอย่าไปจับจอน โอ้ย ลูกขนมปังเนี่ยเอ้ย กินเลยแล้วกันหนอบอกว่าอร่อยไหมอร่อยเลย นี่ โอเค นี่นกฉันไม่มีทางทำอะไรฉันได้หรอกฮ่าจิงโจ้ว่าโง่ แต่ผมดีกว่าแต่ผมส่งเลยเนี่ยฮ่าไปดีกว่า ว้าโอเคตาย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  โอ้ยเปิดแขนเปิดแขนเปิดแขนแต่นี่มันอะไรมาอะไรเนี่ยเฮ้ย โอ้ย นี่คือรถออปติมัสไพรนี่ออปติมัสไพรโอ้ย กระโดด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 โอ้ยว้า โอ้ยโอ้ยไข่แตกทำไมมันไข่แตกเนี่ยไอ้โบ้ทำอะไรไข่แตกอะไม่กินเฉยทำไมหิวเหรอโอ้ยนี่ดูที่ฉีดน้ำสิ ที่ฉีดน้ำของเท่อย่างเท่เลย โอ้ยนี่หมาใส่เกง ว้า อะไรเนี่ยโอ้ยเป่าฝุ่นดีกว่า โอ้ยแช่น้ำสบายสบายสบายโอ้ยเอาไหมเพื่อนเอาไหมเอาไหมจับจับหนึ่งสักครั้งหนึ่ง โอ้ย กินน้ำมันกินน้ำมัน โอ้ยโอ้ย โอ้ยเลย กาจะวิดพื้นตายทั้งนั้น โอ้ยมาดีรถพิยาลัก โอ้ยนี่จะกลับจากการไปสนามหญ้ามาแล้วครับนี่เลย โอ้ย บ้า เรียบร้อย โอ้ยอะไรนั่นนะลากแยกล่างมาเนี่ยนะ นี่คือการตัดไฟแช็กนะครับดูดิ นี่นะครับ นี่ โอ้ยเท้าไข่นี่มันเท้าไข่นั่งอย่างนี้เนี่ย โอ้ my god ขนมปังนี้ต้องทำขนมปังนี้ได้ โอเค หลังจากนั้นนี่ต้องทำบนนี้โคนวัด
ทิ้งให้หน่อย
โอ้ย
ข้าวจะให้แม่นั่งด้วยหรือเปล่า
โอ้ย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  นี่ยกโบลิ่งแผล
ชนอีกแล้ว
เออ เออ ทุบเลยทุบเลย ทุบเลย ทุบเลย นี่บนสนามหญ้านี่มันดีนี่มันคือที่นี่นะวัด
เกินไปนะครับก็ไม่ได้ชุดหลังเกินไป
โอ้ ย
นะฮะน้ำหนักของเครื่องก็จะไปที่ตัวคานรับ
เด้งเลย นี่คือที่หนีบแอปเปิลนะนี่ไม่ใช่มะเขือเทศ
ฝั่ง ครับเมื่อคานรับดีแบบนี้นะฮะและการเข้าโค้งการส่งกำลังซ้ายกับขวาถือว่ามีความ
ว้า
balance ที่เขาออกแบบมา
ตุ้งเจ้า
ดีดีพอสมควร
โอเคนี่คือรถเข็นของคนพิการทางของเราคนพิการเดี๋ยวมันลื่นจ้ะ
พอดีพอสมควรเนี่ยก็แปลว่าอะไรที่ผ่านมา 10 ปี ขายสะสม
โอเค
นะครับและ ปีนี้จะเปลี่ยนไหม
นี่คือเป็นการปิ้งไส้กรอกในรถนะ
ปีหน้าเปลี่ยนไหมก็ต้องรอ ว่าโมเดลของเขาจะแบบ
นี่ยกทิ้งไปเลยแล้วจะฟินหน้าดูทรงแล้วเนี่ยฟินแน่ๆโอ้ยทำไม
ก็คงไม่
จะฟินหน้าดู เลย โอเคนี่คืออะไรเนี่ยฮะมาแฮกเครื่องแถวนี้เนี่ยมาแฮกกันเนี่ย โอ้ยเดี๋ยวไม่ใช่มาเล่น PUBG เนี่ยโอ้ยเล่น PUBG อยู่ทำไมเนาะ โอ้ยกินหมูย่างแซ่บๆโอ้ยหมูแล้วเดี๋ยว มันต้องใส่รสดีสักนิดนึงแต่ไม่มีแถวนี้ไงดี โอ้ย เทไปเยอะเลยโอ้ยแตก
ไปนู่นเลยแล้วกันไม่ต้องแวะแล้ว
โอ้ ย ในอาหารแมวอาหารแมว10 ถุงถุงไหนถุงอาหารแมวจะได้กินอาหารแมวอยู่ที่ห้องนี้แหละเจ้านายฉันนายอยู่นี่
กินก่อนบ่าย 3ได้ไหม
โอเค
ได้
นั่งนี่เลย โอเค ไป
แล้วยังไงไปร้านเลยหรือว่า
อาจจะ
ไปร้านเลยเดี๋ยวแม่เขาไปเจอที่ร้าน
เอ้ย เดี๋ยวไม่ เรียบร้อยตาย โอ้ยนี่คืองานศพที่ดีที่สุดเลยแล้วยายทำอะไรเนี่ย เอ้ย ช่วยด้วยช่วยด้วย ทำกระทะแซ่บๆว้าวโอ้โหโอ้เป็นไงมึง นี่เปิดน้ำอย่างฟิน โอเคพวกเราตัดแพนเค้กดีกว่า จะไม่มีแพนเค้กจะมีนก นี่อันใหญ่เลยกัดมันด้วยนะเนี่ยอันนี้ฉันไม่ได้กัดมันเลยนี่ทุบทิ้งเลย โอเคบีบิน บุญ นี่คือที่มองดาวนะคะเป็นของเล่นมองดาวนะคะดูดิ โอ้มองดาวอย่างมองผีเลย เอ้ย ทำไมเปิดต้องเอาโซ่มาไว้ตรงนี้ด้วยเนี่ยแล้วมันก็เปิดไม่ติดอ่ะดิโอ้ย แต่ช่างเถอะอันนี้คือล้อไหม้เหรอวะเนี่ยล้อไหม้ล้อไหม้ เอ้ยเปิดขึ้นโอ๊ย โอ๊ย ใช้ความสะอาดโอ้ยทุบ โอเค เอ้ยนี่เพื่อนเพิ่งไปบวชมาขอพรนะครับปัง นี่คือจากการไปเตะฟุตบอลมานะครับดูนี่แล้วก็ หมุนติ้ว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  อ๋อ โอ้ย โอ้โอเค เกือบต้นหัวเลย โอเค นี่คือสูตรแพนเค้กแซ่บๆ นี่เปิดเครื่องมานี่หนึ่งตัว นี่สองตัว นี่สามตัว โอเค ฟังเพลงล็อกหน่อยนึงฟังเพลงในเสาให้บิด โอเค ฉันจะกระโดด นี่คือรถยี่ห้อแล้วก็ไม่รู้นะครับแต่รู้แค่ว่ามันเป็นออปติมัสพรโบ เอ้ยเปิดแอร์ดีกว่าแซ่บๆเปิดแอร์แล้วก็นอนเลยโอ๊ย เอ้ยถ่ายภาพดีกว่าถ่ายภาพโอ้ย โอ้ย นายคิดว่ามันจะเป็นยังไงได้หรือเปล่าฮะไอ้เจ้าตัวเนี้ยฮะไม่เป็นไรโอ้ยว่ะ โอ้ย อะไรทำไมไม่มีใครมองฉันเลย ได้รถดีสักนิดหนึ่งเอาไม่ใช่รถดีอ่ะลืมไป อ้าวโอเค นี่ตักน้ำนาวดื่ม ได้เลยนะครับ ว่ายเปิดเครื่องไม่ได้ ทุบเลย ได้แล้ว อะไรนั่นนะ นี่ใส่ปลาไปเลย โอ้ยทำไมพิซซ่ามีอะไรนะฮะ What the hell สำหรับคลิปนี้นะครับจบเพียงเท่านี้นะครับ